เรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน ตอน เงาในกระจกห้องนอน นัดซื้อกระจกเก่ามาตกแต่งห้องนอน คืนแรกที่วางลง เขารู้สึกว่าห้องเย็นผิดปกติ กลางดึก เขาลืมตาขึ้น ในกระจก มีไอน้ำเป็นร่างคน ทั้งที่ในห้องมีเพียงเขาคนเดียว คืนต่อมา นัดเห็นเงาคนเดินผ่านกระจก แต่เงานั้นไม่ได้ทำตามการเคลื่อนไหวของเขา เขาพยายามยกกระจกไปทิ้ง แต่ทันทีที่วางลงบนพื้น กระจกสะท้อนรอยยิ้มซีดขาว มองตรงมาที่เขา ตั้งแต่นั้น ทุกครั้งที่เขามองกระจก จะเห็นใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง ทั้งที่เมื่อหันไปไม่มีใครเลย ทุกคืน เสียงกระซิบดังขึ้นเรื่อยๆ ดังจนไม่อาจข่มตาหลับ และในฝัน เงาในกระจกยังคงตามติดเขา ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน